โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ จะพา ไปตี บอสงูหรือ นิดฮอกชั้นที่1กันนะครับ แต่ว่า อันนี้คือรหัสผมนะมันเป็นบ้าน 4M นะครับ ผมลองไปตีมาแล้วนะครับ อันนี้คือไม่ใช่บ้านใหญ่นะครับ ก็เป็นบ้านเล็กอยู่นะ แต่ ผมจบได้นะชั้น1นะครับ แต่ก็จะ ทรหดหน่อยนะครับ ทรหดมากนะครับ เพราะว่า บ้านไม่ใหญ่มันก็สแตทไม่ค่อยเยอะนะครับ พลังบ้านก็มีส่วนนะครับ เพราะว่ามันเป็นบัฟ พลังบ้านนะ ยิ่งบ้าน พลังเยอะเนี่ยยิ่งช่วยได้เยอะมากนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูทีมที่ผมจะใช้ตีกันนะครับ ทีมที่ผมจะใช้ตีก็ เป็นทีมนางฟ้านะครับ นี่ดิทฮอกนะครับ นี่ทีมนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมเคยผ่านแล้วนะครับ ผ่านแค่ชั้น1นะ บ้านไม่โตก็
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม 7 บาปนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีปลาแสงโคลาโบริซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ID ดองเพชรนะครับ แบบ 3,900 นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ID อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ
ผมว่าน่าจะไม่ผ่านนะชั้น2ชั้น3นะครับ ชั้น1นี่ก็ยากอยู่นะครับ แต่ว่าก็ที่ผมมาแนะนำก็เพราะว่า เอาไว้ฟาร์มนะครับ ฟาร์ม หาอาวุธเทพนะครับ ฟาร์มอาทิตย์อาทิตย์ ฟาร์มค่อยๆฟาร์มไปนะครับ ฟาร์มหาอาวุธเทพของ น้อง ไม่ใช่น้องนี่ เรียกว่าเจ๊แล้วกันนะครับ เจ๊เฟย่านะ ฟาร์มหาอาวุธเจ๊เฟย่าไปนะครับ ก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมก็ สะสมมานะ ก็สะสมได้9อันนะอันนี้ เหลือแค่อันนี้นะครับ ยังไม่ได้สะสมเลยนะ ก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับ ฟาร์มชั้น1วนไปเรื่อยเลยนะครับ ผมก็จะฟาร์มชั้น1วนไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมนางฟ้านะครับ ทริคในการตีนะครับก็คือ เราต้อง ทำให้ตัวนี้เลือดนะครับ เลือดน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าบอสจะได้เล็งตัวนี้ของเรานะครับ อันนี้ก็คือ เลือดน้อยที่สุดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ประสานนะครับ ก็ทำให้เลือด น้อยที่สุดในทีมนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรานั้น เล่นง่ายนะครับ ไม่ใช่เล่นง่ายดิ เพราะจะทำให้บอสนะครับ ตีตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือต้องใช้ประสานเป็น ทามิเอลแดงนะครับ เอามาเด้งเลือดนะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอประสานตัวใหม่เลยแล้วกันนะครับ จะประสานเป็นอยู่ไหนอะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะประสานเป็นปลาแสงแล้วกันนะครับ ปลาแสงผมก็อันติตันนะก็เลยจะประสานได้สแตทเยอะนะครับ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยเยอะนะ ดูดิ บางตัวก็เพิ่มเลือดนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างนะครับ อุปกรณ์นะ ลืมไปเลยนะครับ อุปกรณ์กับการ์ด artifact นะครับ อุปกรณ์นี้จะ สลักตามนี้เลยนะครับ เซตนะครับ มาเอลตัว damage เลยนะครับ เป็นโจม damage นะครับ โจมคี damage นะ นี่นะครับ ตัวกลางจะเป็น damage คีนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลือดโล่นะครับสำหรับ มาร์กาเร็ตนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นโจมป้องเลือดนะครับ อาจจะไม่สุดมากเท่าไหร่นะครับ ดูดินะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ ตัวนี้เลยนะ เอลันเต้นะครับ หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวผมขอดูชื่อก่อนนะแป๊บหนึ่ง ถูกแล้วนะครับ อันนี้ก็ปลดอาวุธแล้วนะ ก็ อุปกรณ์นะครับ ก็เป็น ป้องกันล้วนเลยนะครับ นี่นะ อันแรกนี่ผมยังไม่ได้ รีหาออฟเลยนะ อันที่สองนี่ให้แนะนำเป็น อัตราทนทานนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อัตราทนทานนะครับ อันนี้คือผมใช้พลังป้องกัน แถมๆมาด้วยนะครับ แกมๆมาด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น เลือดนะครับ ทำให้เลือดน้อยที่สุดนะจะไม่ได้15นะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เป็นอลิซาเบธนะครับ อลิซาเบธเขียวนะ ก็ เลือดป้องนะครับ แนะนำให้สลัก ถ้าของมาเยอะเหมือนผมอ่ะ แนะนำให้สลัก เป็นเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เลือดเยอะๆนะ โอเคนะครับ เซตการ์ด artifact นะครับ ก็เป็นเซตการ์ดกวางนะครับ เพราะว่าเซตการ์ดหมาผมยังไม่ครบนะ เหลือแค่การ์ดหมา ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะครบแล้วนะ มาเอลผมก็จะการ์ดมาเอลผมก็จะไปแลกเอาใน PVP เอานะครับ แต้มก็ 9,000 กว่าแล้วนะ ก็ เหลืออีกพันเดียวไปฟาร์มเอาแป๊บเดียวก็ 11,000 แล้วนะครับสำหรับการ์ดนะ แต่ว่าก็เหลือแค่การ์ดหมาเท่านั้นนะครับ โอเคมา ก็ไปดูวิธีการตีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ คือ ผมลืมบอกไปนะครับ พวก เอลันเต้ พวกมาร์กาเร็ต แล้วก็อลิซาเบธนะครับ คือควรปลดอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็คือผมปลดหมดแล้วนะครับ เหลือแค่มาเอลยังไม่ได้ปลดนะครับ โอเคครับ ใน turn แรกเราจะตี มาเอลไปก่อนนะครับ ตีหมูไปแล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเร่งเกจนะครับ อลิซาเบธเขียวนะครับ แต่ว่าจะยังเร่ง ยังไม่เต็มนะ เอาไว้เก็บการ์ดทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบอส turn แรกมันตีแรงนะ ก็เลยเก็บไว้ heal ด้วยนะครับ ใน turn ที่3ของเราค่อย ulti ของอลิซาเบธนะครับ อีกอย่างก็คือทีมนี้ต้องใช้ดวงหน่อยนะครับ ดูดิ มันตีแรงนะครับ ใน turn นี้เราก็จะต้องล้าง buff ไปนะครับ ล้าง debuff นะ แล้วก็ heal นะครับ heal แล้วก็ ตีเดี่ยวไปนะครับ แล้วก็จะรวมการ์ดไว้ก่อนนะ นี่นะครับ แล้วก็ฮิวนะครับ มันมี buff ของมาร์กาเร็ตนะครับ ก็เลยตีไม่ค่อยเข้านะ ตอนบอสเกตเต็มนี้มันจะ มี skill ท่านี้นะครับ มันก็จะถอน debuff นะครับ ไม่ใช่ถอน debuff ดิถอน buff ของเราออกนะครับ แล้วก็จะแปะ debuff ใส่เรานะ อันนี้เราก็ค่อยล้างเอาใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยฮิวนะ โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลดเกจถ้าไม่ตายด้วยนะครับ ทีนี้บอสมันก็จะล้าง debuff เราใหม่นะครับ ไม่ใช่ล้าง debuff อีก ลบ buff ของเรานะครับ แล้วก็แปะ debuff ใส่เรานะ พูดสับไปสับมานะครับ ก็เล่นไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอยากมาแชร์เทคนิคนะครับ ถอนนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้มัน ulti มันจะ ulti ใส่ตีเรามาแล้วก็ ulti เลยนะครับ มันจะไม่ถอนนะ ในตอนนี้ผมก็จะทำอย่างนี้ไปนะครับ ล้าง debuff อีกเลยนะ แล้วก็ ทำอย่างนี้นะครับ ในเรื่องนี้ผมก็จะไม่ ลดเกรดทำให้ตายนะครับ เพราะว่าผมไม่กลัวนะ เพราะว่าผมมี ulti ของเอเลนเต้นะครับ นี่ก็ฮิวไปนะ ตัว damage ของทีมนี้ก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นมาเอลนะ ถ้ายิ่งกัดมาเอลขึ้นเยอะยิ่งจบไวนะครับ เห็นไหม มันจะไม่ล้างเลยนะ มันจะเริ่มตีๆแล้วก็จะ ulti นะครับ อดทนนะครับ ulti บึ้มมา มันจะแรงนะครับ ถ้าเราไม่มี buff ป้องกันนะ แต่อันนี้ผมมี buff ป้องกันนะครับ ก็เลยจะ ทนหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะ ฮิวไปนะครับ แล้วก็ จะทำอย่างนี้นะครับ เก็บ ulti มาเอลไว้นะครับ ไว้ใช้ phase ที่2นะครับ อันนี้ผมก็กะคำนวณ damage ไม่ค่อยถูกนะ ก็ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะครับ แต่ก็ฮิวไปก่อนนะ
自分たちで守ってみせるわ。
โอเค แล้วก็ ซันคัตเตอร์ไปนะครับ น่าจะตายแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ phase แรกนะ phase ที่2นี้เราควรมี ulti เอเลนเต้นะครับ เพราะว่าจะ คุ้มกัน debuff นะครับ phase 2นี้ ถ้าเราจบได้ไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ต้องดองของไว้จบ phase 3ด้วยนะครับ ดองพวกการ์ดขั้น2ขั้น3นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบาย phase 3อีกทีนะครับ เข้าใน turn นี้ก็มันจะมี debuff นะครับ debuff เทานะ บนหัวนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ debuff เทาตรงนี้ก็คือ เราสามารถใช้พวกถอนตั้งท่านะครับ ulti ของมาโยนิก็ถอนตั้งท่านะ ถอนไปมันก็จะลบที่ร้านนะครับ แต่ถ้าไม่ลบนะมันจะถึกมากนะครับ ก็ ควรลบนะครับ อันนี้ก็ สามารถใช้การ์ด ตีของ เบ็ดได้นะครับ เพราะว่า มันสามารถถอนตั้งท่าได้นะ แต่ว่าต้องเป็นขั้น3นะครับ สำหรับใบนี้นะต้องขั้น3นะครับ นี้ผมก็จะ เดี๋ยวนะ โอเคตีไปก่อนแล้วกันนะครับ ulti ของ อลิซาเบธยังไม่ค่อยต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ถึกอยู่นะครับ ครับบนหัวเราก็เยอะนะ ulti ของเอลันเต้นี่ก็ต้องเยอะหน่อยนะครับ สัก 4-5 กำลังดีนะครับของผมก็ ulti 5นะสำหรับเอลันเต้นะครับ นี่นะครับเป็นเวลา4 turn นะ ดูดิ ถึกเลยนะครับเพราะว่ามี buff เยอะนะ นี่ถ้ายิ่งการ์ดตีเดี่ยวมาเอลขึ้นเยอะนะครับยิ่งดีเลยนะสำหรับ phase นี้นะครับ อันนี้ผมก็จะ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ โอเคผมว่า เผื่อการ์ดของ เบ็ด ตีเดียวขึ้นอีกใบหนึ่งนะครับจะได้เป็นขั้น3ในการถอนตั้งท่านะ การ์ดก็ต้องขึ้นดีด้วยนะ ถ้าไม่ขึ้นดีก็ แอบยากนะครับผมก็รีหลายรอบแล้วนะ ผมก็ลองตีดูนะว่าเฮ้ยบ้านเล็กจะตีชั้น1ผ่านหรือเปล่านะครับผมก็ไปลองมาเฮ้ยนี่ไงขึ้นแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ถือว่าสวยนะครับ อันนี้บัฟเราเยอะนะไม่ต้องห่วงนะครับบอสตีไม่ค่อยเข้าแน่นอนนะครับ อันนี้เรามีอันติเอลเต้นะครับมันจะคุ้มกันพวก debuff นะก็ ว่าดีเลยนะครับ ก็ควรนะครับควรมีตลอดเลยนะ สำหรับ phase 2นะครับยิ่งเรามี buff เท่าไหร่ยิ่งดีนะ phase 2เนี่ย จะทำให้เราถึกแล้วก็คุ้มกัน debuff ดีมากนะครับ โอ้โหการ์ดขึ้นสวยนะเนี่ย ถอน debuff ไปก่อนนะครับ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ แล้วก็ ลดเกียรตินะครับ
心配しないでください。
อันนี้ถอนตั้งท่านะก็จะลบไปอันหนึ่งครับ แรงนะเพราะว่า buff ทองมันเริ่มเดือนเดียวนะ ถ้าการ์ดมาอยู่อีกขึ้นอีกใบหนึ่งผมว่าผมจบได้นะ สำหรับ phase นี้นะ ในตานี้ผมว่าการ์ดก็ขึ้นดีนะโอ้โหการ์ดไม่ขึ้นนะการ์ด damage ไม่ขึ้นเลย คุ้มกันนะครับ มีตั้งท่านะแล้วก็ buff ทองมันจะกลับคืนมานะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ค่อยรอเอาอันติไมโอลบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ดีกว่า ทำอย่างนี้นะครับ ลดเกรดทำให้ตายไปก่อนนะแล้วก็ ไม่ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ ทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็ทำอย่างนี้ เดี๋ยว ทำอย่างนี้นะครับโอ้โหแบตจะหมดแล้วนะครับตอนนี้แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ นี่ครับ อันติของอลิซาเบธนี่มันเพิ่มเกรดให้เราให้เพื่อนทีมด้วยนะครับ ให้เพื่อนในทีมด้วยนะ ผมกลัวถ้าเอามาร์กาเร็ตตีไปนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะสำหรับใครที่คิดนะว่าเฮ้ยทำไมไม่เอามาร์กาเร็ตตีไปนะผมไม่มั่นใจใน damage มาร์กาเร็ตนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่เป็นเซตโจมตีนะครับก็เลยไม่มั่นใจ damage นะ โอเค เดี๋ยวพร้อมที่จะไป turn ต่อไปนะครับ ถึกนะครับบอกไว้ก่อน คุ้มกันนะ ถึกโอ้โหดูดิ ถ้าการ์ด debuff ไม่ใช่ debuff ดิการ์ด buff ขึ้น แบบนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ผมก็จะ ผมไม่มั่นใจ damage นะเดี๋ยวผมจะ ทำอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ เคลียร์การ์ดไปด้วยนะครับ โอเคจบแล้วนะครับเฟส2นะ นี่นะครับเฟส3นะที่ผมบอกว่าให้ดองการ์ดขั้น2ขั้น3ไว้นะครับเพราะว่า เห็นหลอดด้านซ้ายนี้ไหมครับนี่ตรงนี้เลยนะคือยิ่ง ถ้าเราตีหลอดตรงนี้ไม่หมดคือบอสมันจะไม่ตายนะครับ แล้วก็ต้องใช้การ์ดขั้น2ครับมันจะยิ่งลดเยอะนะครับขั้น3นี่ยิ่งลดเยอะเลยนะ ขั้น2ก็กับ ulti นี่ลดสูสีกันมากนะครับสำหรับขั้น2นะกับ ulti นี้นะครับ ก็ใช้ไปเลยนะครับ อันนี้คือผมจะเอาผ่านแค่พอแค่ชั้นหนึ่งครับ ชั้นที่2นี่ผมจะยังไม่ได้ตีนะครับ อันนี้ก็คือจะเอาแค่ผ่านชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือจะไม่ได้เซฟเลือดนะ เอาเป็น อย่างนี้นะครับ โอเค อันตีนี่ลดเท่ากันกับขั้น2เลยนะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ นี่นะครับ ดูนะ แล้วก็อีกอย่างครับ เลือดนี้ห้ามตีลงเยอะนะครับ เหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ เพราะถ้าเรายิ่งตีลดเยอะนี่ยิ่งจะ มันจะมีบัฟอะไรนะ ที่ว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ของบอสนะ ขั้นหนึ่งก็ลดนะ แต่ว่าลดไม่เยอะนะครับ สำหรับหลอดตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะ เราถืออยู่นะครับ พับไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมเอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ แล้วก็ขั้น2ไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เรายังถึกนะ เพราะว่าบัฟเราก็เยอะอยู่นะ
スティグマを勝利へ導く。
โอเค มา ต่อเลยนะครับ ก็ด้านซ้ายหลอดด้านซ้ายก็ ลดลงเยอะนะ ลดลงเกินครึ่งแล้วนะครับ อย่างนี้ไปแล้วก็ ลดเกรดนะครับ เคลียร์การ์ดไปก่อนนะ
心配しないでください。やあ。
เรายังมีอันติของเอเลนตี้นะ ก็เลยคุ้มกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้อันติของเอเลนตี้ก็หมดแล้วนะ แต่ว่าเราก็จะฮิวไปก่อนนะ โอเค ฮิวไปนะครับ ก็โลเกตทำให้ตาย ผมว่าจบได้นะ ไม่ดีกว่าว่า เดี๋ยวผมขอเซฟก่อนนะ เฮ้ยจบได้ดิ ผมว่ามัน damage มาเอวผมพอเนี่ย อันนี้ก็จะพอดีกับ หลอดด้านซ้ายหมดเลยนะครับ จะคัดกันฟังไปเรื่อยๆนะ โอเค นี่นะครับเห็นไหมมันจะมีบัฟบนหัวบอสอะจบแล้วนะ นี่นะครับจบแล้วนะ นี่นะครับบ้าน4M ก็จบได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นยังไงครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ นี่นะครับจบได้นะ ตอนเหลือแล้วเท่านี้นะครับ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันคลิปนะครับ โอ้โห แอบนานนะเนี่ย